พูดถึงวัดแห่งหนึ่งชื่อว่า วัดดอนชัยพระบาท คือในเอกสารที่ได้มาเนี่ยมีภาพถ่ายแนบมาด้วยนะคะ ก็เป็นวัดที่ดูสงบ ร่มรื่น เหมือนวัดในชุมชนทั่วไปเลย แต่พอได้อ่านข้อมูลประวัติความเป็นมาแล้ว โอ้โห กลับพบว่าภายใต้ความสงบเนี่ย มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก ซ่อนอยู่เหมือนชั้นดินที่ทับถมกันมาหลายร้อยปีเลยค่ะ
ครับ เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยนะฮะ เพราะมันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งว่าสถานที่ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มักจะมีเรื่องราวก่อนหน้าเสมอ ประวัติศาสตร์มันไม่ได้มีแค่ฉบับเดียวที่เป็นบันทึกทางการ แต่มันยังมีประวัติศาสตร์อีกฉบับที่อยู่ในความทรงจำและทำนานของคนในท้องถิ่น ซึ่งการจะเข้าใจสถานที่แห่งหนึ่งให้ลึกซึ้งจริงๆเนี่ย เราต้องมองให้เห็นภาพทั้งสองส่วนนี้ประกอบกันครับ
นั่นคือเป้าหมายของเราในวันนี้เลยค่ะ เราจะมาค่อยๆ ประติดประต่อเรื่องราวของวัดดอนชัยพระบาทแห่งนี้กัน ตั้งแต่ภาพที่เราเห็นในปัจจุบัน ไปจนถึงชื่อในอดีตที่แทบจะเลือนหายไปแล้ว แล้วก็ขุดลึกลงไปถึงปริศนาของปีที่สร้าง ที่มีข้อมูลเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่ และสุดท้ายคือการค้นพบขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายในวัดแห่งนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพปัจจุบันของวัดกันก่อนดีกว่านะคะ ตามข้อมูลที่ให้มา วัดดอนชัยพระบาท ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเหลืองอำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน เป็นวัดราช สังกัดมหานิกาย มีเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่กว่าๆ พอเข้าไปในวัดเราจะเจออะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ
องค์ประกอบหลักๆ ที่ระบุไว้ก็คือครบถ้วนตามแบบแผนของวัดที่เป็นศูนย์กลางชุมชนเลยนะครับ มีอุโบสถสำหรับให้พระสงฆ์ทำสังฆกรรม มีศาลาบำเพ็ญกุศล ซึ่งก็คือพื้นที่อเนกประสงค์ให้ชาวบ้านมาทำกิจกรรมร่วมกัน มีกุฏิสงฆ์แล้วก็ที่สำคัญมากสำหรับเรื่องของเราในวันนี้คือมีหอไตรครับสำหรับเก็บคัมภีร์ต่างๆ
การที่มีองค์ประกอบครบแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับบทบาทของวัดต่อชุมชน
โอ้ มันบอกได้เยอะเลยครับ มันบอกว่าวัดนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนแวะมาไหว้พระแล้วกลับ แต่เป็นศูนย์กลางชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริง เป็นทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ศาล พื้นที่สาธารณะในอดีต การมีศาลาขนาดใหญ่ ก็สะท้อนการมีกิจกรรมร่วมกันของคนเยอะๆ การมีอุโบสถที่สมบูรณ์ ก็หมายถึงการสืบทอดพระศาสนาที่ไม่เคยขาดตอน และการมีหอไตรนี่แหละครับ ที่บ่งบอกว่าชุมชนนี้ให้ความสำคัญกับการเก็บรักษาความรู้ และภูมิปัญญา ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแค่ดูผังวัดก็พอจะอ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชุมชนได้เลย ข้อมูลพื้นฐานพวกนี้ทำให้เราเห็นภาพวัดในปัจจุบันได้ชัดเจนนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่า คือภาพในอดีต ซึ่งเราเริ่มแกะรอยได้จากชื่อเก่าของวัดที่แทบไม่มีใครรู้จักแล้ว
ชื่อเก่านี้แหละครับ คือกุญแจดอกแรกเลย ที่จะไขเข้าไปสู่ประวัติศาสตร์ชั้นที่ลึกลงไป
ใช่เลยค่ะ เพราะจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ ก่อนจะมาเป็นวัดดอนชัยพระบาทเนี่ย วัดแห่งนี้เคยมีชื่อว่าวัดป่าแอบ หรือไม่ก็วัดหนองเยง พอได้ยินชื่อวัดป่าแอบนี่จินตนาการไปถึงวัดเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่อย่างสงบในป่าเลยค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่สมเหตุสมผลมากสำหรับยุคบุกเบิกครับ คำว่าป่าแอบ หรือป่าแหนบในภาษาเหนือ ก็จะหมายถึงป่าที่อยู่ลึกเข้าไปในซอกหรือมุมที่สงบเงียบ การตั้งชื่อแบบนี้สะท้อนภาพภูมิทัศน์ดั้งเดิมของพื้นที่แถบนี้ได้ดีเลย ว่าเคยอุดมสมบูรณ์และเป็นป่าเขามาก่อน การสร้างวัดในที่แบบนี้ก็เพื่อความสงบวิเวก เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ครับ
แล้วชื่อวัดหนองเหย่งล่ะคะ เหย่งนี่คืออะไรเหรอคะ
หนองเหย่งก็น่าจะหมายถึงหนองน้ำหรือบึงที่มีต้นเหย่ง ซึ่งเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งขึ้นอยู่นะครับ การตั้งชื่อตามแหล่งน้ำก็เป็นเรื่องปกติมาก เพราะชุมชนในอดีตก็ต้องตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ ชื่อทั้งสองนี้จึงเหมือนภาพถ่ายเก่าคนละมุมของสถานที่เดียวกันเลย มุมหนึ่งเห็นป่า อีกมุมหนึ่งเห็นหนองน้ำ มันบอกเราว่า วัดและชุมชนแห่งนี้ผูกพันกับธรรมชาติอย่างแยกไม่ออก ก่อนที่กาลเวลาและการพัฒนาจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ไปจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมแล้ว
พอเห็นภาพเลยค่ะ จากวัดที่ซ่อนในป่าริมหนองน้ำกลายมาเป็นวัดดอนชัยพระบาทในปัจจุบัน แต่การเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะที่นำเราไปสู่ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของวัดแห่งนี้ นั่นคือวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ เพราะข้อมูลที่เรามีมันเหมือนจะชี้ไปคนละทิศเลย
ครับ ซึ่งนี่คือประเด็นที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการเจาะลึกเรื่องราวในวันนี้เลย
ค่ะ มาดูข้อมูลชุดแรกกันก่อน ชุดนี้เป็นลักษณะของการสันนิษฐานจากความทรงจำคำบอกเล่าของคนในท้องถิ่น บอกว่าวัดนี้น่าจะสร้างขึ้นราวๆปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงกับช่วงปลายสมัยสุโขทัยในยุคของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทย
โห นานมากนะครับ
นานมาก แต่ข้อมูลอีกชุดหนึ่ง ซึ่งมาจากเอกสารราชการเลย คือประวัติวัดทั่วราชอาณาจักร กลับระบุว่าวัดนี้สร้างเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยสิบเก้า ค่ะ
สองพันสามร้อยสิบเก้า
ใช่ค่ะ
ห่างกัน สี่ร้อยยี่สิบสอง ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ห่างกัน สี่ร้อย กว่าปีเลย เดี๋ยวนะคะ ดิฉันก็งงนิดหน่อย ข้อมูลชุดหนึ่งบอกว่าสร้างสมัยสุโขทัย อีกชุดบอกสมัยธนบุรีรัตนโกสินทร์ตอนต้น แบบนี้แปลว่าต้องมีข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งผิดหรือเปล่าคะ หรือว่าคนเฒ่าคนแก่จำผิดกันมา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นต้องเจออยู่เสมอเลย คือถ้าเรามองแบบขาวกับดำก็อาจจะสรุปว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งผิด แต่ถ้าเรามองว่าประวัติศาสตร์มีหลายชั้นทับซ้อนกันอยู่ เราอาจจะพบว่าข้อมูลทั้งสองชุดนี้ถูกต้องทั้งคู่ในบริบทของตัวเองครับ
ถูกต้องทั้งคู่ได้ยังไงคะ ในเมื่อเวลาต่างกันขนาดนั้น
ลองมองแบบนี้นะครับ ข้อมูลแรกที่อ้างถึงยุคสุโขทัยสมัยพญาลิไทย อาจไม่ได้หมายถึงการสร้างอุโบสถหรือเจดีย์แบบที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่มันคือความทรงจำร่วมของชุมชนที่สืบทอดกันมาว่าสถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีพระสงฆ์มาจำพรรษาอยู่นานแล้ว ย้อนไปได้ถึงยุคที่พุทธศาสนาแบบลังกาวงรุ่งเรืองมากในสมัยพญาลิไทย และแผ่อิทธิพลมาถึงดินแดนล้านนา การอ้างอิงถึงยุคนั้นก็เหมือนเป็นการประกาศว่ารากของเรานั้นลึกและเก่าแก่มากนะ
หมายความว่าตอนนั้นอาจจะเป็นแค่สำนักสงฆ์เล็กๆในป่าที่ยังไม่ได้มีสถานะเป็นวัดอย่างเป็นทางการ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ อาจจะเป็นเพียงอาสมของพระธุดงค์หรือสำนักสงฆ์เล็กๆ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในยุคนั้นจริงๆ ส่วนข้อมูลชุดที่ สอง จากบันทึกราชการที่ระบุปีพศ สองพันสามร้อยสิบเก้า เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจู่ๆก็มีคนเอาเสียมไปขุดดินสร้างวัดขึ้นมาบนที่ดินว่างเปล่า แต่อาจหมายถึงเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น การบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ หลังจากที่วัดอาจจะทรุดโทรมไปในช่วงสงคราม หรือที่สำคัญที่สุดคือการสถาปนาหรือขึ้นทะเบียนวัดแห่งนี้ ให้เข้าไปอยู่ในระบบการปกครองของคณะสงฆ์อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกทำให้มีชื่อเจ้าอาวาสองค์แรกคือครูบาชัยยะ บันทึกไว้เป็นหลักฐานชัดเจนครับ
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเรื่องแรกคือตำนานหรือเป็นรากเหง้าทางจิตวิญญาณ ส่วนเรื่องที่สองคือการยอมรับอย่างเป็นทางการในทางกฎหมาย แต่โดยทั่วไปแล้วนักประวัติศาสตร์จะให้น้ำหนักกับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างประวัติวัดทั่วราชอาณาจักรมากกว่าตำนานที่เล่าต่อๆกันมาไม่ใช่หรอคะ
ในทางวิชาการใช่ครับ เอกสารราชการมีความน่าเชื่อถือในแง่ของข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้ แต่ถ้าเราทิ้งเรื่องเล่าหรือตำนานท้องถิ่นไป เราก็จะพลาดมิติทางวัฒนธรรมและความรู้สึกของผู้คนไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของวัดนี้ ไม่ใช่แค่ความเก่าแก่นะครับ แต่คือการเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่า ประวัติศาสตร์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเขียนขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือเรื่องเล่าที่ถูกถักทอขึ้นจากความทรงจำของชาวบ้านชั้นหนึ่ง และถูกประทับตราโดยรัฐอีกชั้นหนึ่ง การเข้าใจวัดนี้ก็คือการเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ของชุมชนเราซับซ้อนและงดงามกว่าที่บันทึกทางการจะบอกเราได้เสมอครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกทึ่งมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของวัดแห่งหนึ่งแล้ว แต่เป็นเรื่องของวิธีที่เราจะเข้าใจอดีตเลย และความน่าทึ่งยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะนอกจากประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนแล้ว วัดดอนชัยพระบาทยังมีขุมทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เก็บรักษาไว้อยู่ด้วย
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันจับต้องได้ และเชื่อมโยงจากอดีตมาสู่ปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ข้อมูลระบุถึงสมบัติล้ำค่าของวัดไว้สองอย่าง อย่างแรกคือหอไตรเก่าแก่ ที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง แค่ฟังว่าเป็นสถาปัตยกรรมไม้สักโบราณทั้งหลังก็นึกถึงความขลังและความงดงามแล้วค่ะ
หอไตรในวัฒนธรรมล้านนามีความสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่ที่เก็บหนังสือ แต่เปรียบเสมือนสมองของชุมชนเลย การสร้างด้วยไม้สักอย่างดี มีการยกใต้ถุนสูงเพื่อหนีความชื้นและปลวก แสดงถึงความพยายามอย่างยิ่งยวดของคนโบราณที่จะปกป้ององค์ความรู้ของพวกเขาไว้ และสิ่งที่เก็บอยู่ข้างในนั้น อืม น่าทึ่งยิ่งกว่าตัวอาคารเสียอีกครับ
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือสมบัติชิ้นที่สองซึ่งเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลย ก็คือคัมภีร์ใบลานภาษาล้านนา ที่สำคัญคือในเอกสารวงเล็บไว้ว่า น่าจะมากที่สุดในจังหวัดน่าน ประโยคนี้ทำให้ขนลุกเลยนะ ถ้าเป็นจริงนี่คือคลังปัญญาของล้านนาที่ซ่อนอยู่ในชุมชนเล็ก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การมีคัมภีร์ใบลานจำนวนมากขนาดนี้ มันยิ่งใหญ่กว่าการมีวัตถุโบราณราคาแพงเสียอีก เพราะนี่คือหลักฐานทางปัญญาที่ยังมีชีวิตอยู่ มันคือเสียงของคนโบราณที่กำลังพูดกับเราโดยตรง
แล้วคัมภีร์ใบลานพวกนี้โดยทั่วไปบันทึกเรื่องอะไรไว้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าความรู้ข้างในมันน่าทึ่งขนาดไหน
โอ้โห ได้หลากหลายมหาศาลเลยครับ แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่น พระไตรปิฎก ชาดก หรือคัมภีร์เทศนาต่างๆ แต่ที่น่าตื่นเต้นคือมันจะมีมากกว่านั้นเยอะมาก อาจจะมีวรรณกรรมท้องถิ่น ตำรายาแผนโบราณ ตำราโหราศาสตร์ ตำนานพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งพื้นวัดที่บันทึกประวัติของวัด และเหตุการณ์สำคัญในชุมชนนั้นๆเอาไว้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้หาไม่ได้ในเอกสารราชการจากส่วนกลางเลยครับ มันคือจักรวาลความรู้ของคนล้านนาที่ถูกบันทึก และเก็บรักษาไว้ในหอไตรแห่งนี้
แค่ฟังก็นึกภาพตามแล้วค่ะ แล้วดูเหมือนว่าความสำคัญนี้จะได้รับการยอมรับด้วย เพราะเอกสารบอกว่าวัดนี้ได้รับเลือกติดหนึ่งในสี่ของจังหวัดน่าน ถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าหนึ่งในสี่ของอะไร แต่ก็ต้องเป็นโครงการที่สำคัญมากๆ แน่ ๆ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในสี่ด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม หรือหนึ่งในสี่คลังคัมภีร์ใบลานที่สำคัญที่สุด ก็ล้วนแต่เป็นการตอกย้ำถึงคุณค่าที่ไม่ธรรมดา ของวัดเล็กๆ ในอำเภอเวียงสาแห่งนี้ ว่าเป็นแหล่งมรดกที่สำคัญในระดับจังหวัด หรืออาจจะระดับภาคเลยทีเดียวครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สอดคล้องกับแผนในอนาคตของวัดที่ข้อมูลระบุไว้ชัดเจนว่า มีแผนจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
และนี่คือการเชื่อมโยงที่สมบูรณ์แบบครับคำว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บางทีเราได้ยินบ่อยจนชิน แต่สำหรับที่นี่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เพราะต้นทุนทางวัฒนธรรมของเขามันแข็งแกร่งและจับต้องได้จริงๆ
การพัฒนาแบบนี้มันจะออกมาในรูปแบบไหนคะ เราจะได้เข้าไปอ่านคัมภีร์ใบลานพวกนั้นได้ไหม หรือเขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์
นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายเลยครับ การพัฒนาต้องสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการเข้าถึง คัมภีร์ใบลานเป็นวัตถุที่เปราะบางมาก คงไม่สามารถให้ทุกคนเข้าไปจับต้องได้โดยตรง แต่แนวทางที่เป็นไปได้คือ การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขึ้นภายในวัด จัดแสดงคัมภีร์บางส่วนในตู้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น และที่สำคัญคือการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น การทำ digital archive สแกนคัมภีร์ทั้งหมดเก็บไว้ในรูปแบบดิจิทัล แล้วนำเนื้อหาบางส่วนที่น่าสนใจ มาแปลและจัดแสดงให้คนทั่วไปได้เข้าใจว่า บรรพบุรุษของพวกเขามีความรู้และภูมิปัญญาที่น่าทึ่งขนาดไหน นี่ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งใหม่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่เป็นการเปิดขุมทรัพย์เก่าแก่ที่มีอยู่แล้วให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และภาคภูมิใจ ซึ่งมันจะยั่งยืนกว่ามากครับ
เป็นวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจมากค่ะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เราได้เห็นการเดินทางของวัดดอนชัยพระบาท จากวัดเล็กๆ ที่ชื่อวัดป่าแอบในความทรงจำของผู้คน สู่การเป็นวัดที่ได้รับการรับรองในเอกสารราชการ และที่สำคัญคือการเป็นผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่
เป็นการเดินทางสารกาลเวลาที่น่าประทับใจมากครับ เราเห็นภาพซ้อนของประวัติศาสตร์สองฉบับ ทั้งเรื่องเล่าจากท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงรากเหง้าอันยาวนาน และบันทึกจากส่วนกลางที่แสดงถึงการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสมัยใหม่ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่เติมเต็มซึ่งกันและกันให้เราเข้าใจอดีตได้สมบูรณ์ขึ้น
และขุมทรัพย์อย่างคัมภีร์ใบลานจำนวนมหาศาลก็ไม่ใช่แค่ของเก่าเก็บ แต่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่กำลังจะถูกนำมาต่อยอด ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญในอนาคต ซึ่งน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมานะครับ ว่าในชุมชนหรือสถานที่อื่น ๆ อีกมากมายรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นวัดเก่าแก่ศาลเจ้า หรือแม้แต่ต้นไม้ใหญ่สักต้น อาจมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ซ้อนกันอยู่แบบนี้เช่นกัน ระหว่างความทรงจำที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้เราฟัง กับข้อมูลที่ปรากฏในหนังสือหรือเอกสารทางราชการ มีเรื่องราวอะไรอีกบ้างที่ยังซ่อนเร้นอยู่ และรอคอยการค้นพบ เพื่อนำมาประติดประต่อให้เราเห็นว่าอดีตของชุมชนเรานั้นมีมิติที่ลึกซึ้งและหลากหลายกว่าที่เราเคยรับรู้มามากแค่ไหน